สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะก็วันนี้ก็มา อยู่กันอีกครั้งนะฮะกับ Bigkukkuk นะ ก็วันนี้ผมก็จะขุดตัวเก่าที่ช่วงนี้กลับมาฮอตฮิตอย่างแรงอย่างเจมม่วงนะกับโคนี่นักพนันที่โคนี่นักพนันผมไม่มีนะแต่ก็มีเจมม่วงนะส่วนมากคนจะรีวิวโคนี่นักพนันมากกว่าเพราะว่าทางนั้นจะดูเหมือนจะใช้งานได้ดีมากกว่านะแต่เรามีเจมม่วงเราก็จะเอาเจมม่วงมาเล่นนะฮะ นี่เจม่วงของผมก็ max นะอันนี้ผมสุ่มได้เมื่อรอบที่มันกลับมา วนกลับมารอบก่อนนะก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้ปั้น max แล้วก็เอานอนไว้ในคลังนานเลยนะจนถึงเดือนนี้นะผมก็นำมาปั้น max นะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ใช้โดนแน่นอนอยู่นะเดี๋ยวผมจะทดสอบในแบบที่เขาไม่มีโดนแน่นอนให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะว่า skill เขาจะแม่นขนาดไหนถ้าไม่มีโดนแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมถอดแป๊บโอเคเดี๋ยวจะไปขโมยล่มจากท่านอายมาก่อนนะยืมก่อนนะลูกเดี๋ยวเอามาคืนเด้อ โอเคแล้วเราก็จะเอาไปใส่ให้น้องเจมง่วงนะโอเค ก็ได้ร่มมาแล้วนะฮะของสายไหวพริบนะ ไอ้ร่มนี้ผมก็ได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ skill หนึ่งเขาจะเป็น skill buff นะฮะเพิ่มความแม่นยำทักษะอัตราใช้ skill อะไรพวกนั้นนะแล้วก็ที่เด็ดอยู่ที่ skill 2นะฮะเปลี่ยนร่างศัตรูแล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะนะระยะเวลานี่แบบประมาณ 12-13 วิเลยนะประมาณนั้น หรือ14นี่แหละโอเค <laughs> ค่าของการผลิตและท่าชุดนี้ก็ฮอตฮิตมากเลยนะฮะสำหรับ combo นี้เนอะ ศักยภาพผมก็จะยัดไปที่ ความแม่นยำของทักษะนะสีเหลืองนั่นเองนี่ ยัดไปเต็มแล้ว500นะ อันนี้ก็สามารถไปฟาร์มได้ที่ stage หลักนะ เขาก็จะมีแบบ ส่วนมากผมก็จะเน้นฟาร์มในด่านที่สั้นๆนะ มันก็จะจบไวนะฮะแล้วก็ตัวผีร้อยไปด้วยนะ มันก็จะฟาร์มได้เยอะนะฮะ สำหรับใครที่อยากยัดศักยภาพนะถึงแม้ว่า ทุกคนอาจจะมองว่าศักยภาพมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถสร้างความแตกต่างให้กับ ranger ตัวเดียวกันที่แบบใส่เกียร์เดียวกันอะไรอย่างนั้นได้เลยนะเพราะว่าสมมุติเรายัดศักยภาพไปแต่เขาไม่ได้ยัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหนือกว่าเขาแล้วนะอะไรอย่างนั้น โอเค อันนี้ก็จะไปลองกันที่ด่านนี้นะฮะว่าใส่ร่มจันทราแล้วแบบน้องเจมง่วงของเราเขาจะ ยิงแม่นแค่ไหนนะ โอเคก็ออก skill buff 2รอบไปนะ โอเคเขาออกจาก buff บ่อยไปนะฮะก็คือแบบออกจากป้อมมาก็ buff นะนี่มันก็โดนบ้างนะ เหมือนดอกแรกมันจะโดน2ตัวใช่ไหม เราจะวัดจากดอกแรกแล้วกัน นี่พอออกมาเยอะๆมันก็ ช่วยกัน3นะโอ้ย ลูกปั้นหินตัวน้อย โอเคเพื่อนเราก็ส่งแท้งมาช่วยแล้วนะฮะดีเลยเพราะว่าน้องเจมง่วงแล้วก็ออกจะบางนิดนึงนะเพราะว่าเป็นสายไหวพริบนะฮะก็ไม่แปลกอะไร คอ <laughs> เมื่อวานไปร้องคาราโอเกะมานะฮะแบบเสียงอาจจะหายนิดนึงนะแบบไปวากแบบท่อนแล้วก็ <laughs> ก็ คอแตกนะ แล้วก็วันต่อมาก็มาทำคลิปเลยนะฮะแบบเท่ๆนะ ก็คือใช้งานได้ดีอยู่นะสำหรับร่มจันทรานะ ก็คือน้องเจมง่วงเขาแม่นในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะ ก็คือแบบ มีแม่นยำทักษะส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วผมก็ตีบวกศักยภาพอีก 25% แล้ว skill buff ของเขาก็บวกอีกนะมันก็เลยประมาณแบบ 70-80% แล้วมันก็เลยแบบโคตรโคตรแม่นนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะผมว่ามันติดกลางๆนะ กลางค่อนไปทางสูงแล้วกัน มันไม่ได้ติด 100% นะ แบบเพราะว่าตัวข้างหลังมันยังยืนยิงอยู่ได้เลยนะไอตัวเพนกวินสีขาวนะเอ้ย <laughs> แล้วพอเราออกมาเยอะมันก็แบบ ช่วยลดทอนความแบบ บางตัวมันยิงไม่โดนตัวนี้ใช่ไหมอีกตัวปล่อยมาก็ยิงโดนให้อะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็เน้นการปล่อยตัวเอานะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองในส่วนของ ชื่ออะไรนะอ๋อเดินแน่น้องนะ ไอ้ดาบไม้เมื่อกี้ที่เราถอดออกไปนั้นเราจะมาใส่กลับให้มันที่เดิมนะฮะ อันนี้โดนแน่นอนผมก็เหลือๆนะก็เลยเอามายัด ให้กับเจมง่วงได้นะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ใส่ให้กับน้องเจมง่วงนะตอนแรกใส่ครีมเลโอนาร์ดมันก็ยังแม่นอยู่นะฮะ แต่ว่าใส่ครีมเลโอนาร์ดมันก็จะดูถึกกว่านะเพราะว่ามีต้าน skill กับพลังชีวิตให้ด้วยนะอันนี้มันก็จะมีแค่แบบ มีไม่ครบเครื่องนะ ถ้าครบเครื่องก็แบบอยากได้ธนูคริสต์มาสอะไรอย่างนั้น เมื่อกี้ตัวที่แล้วปล่อยออกมาแล้วมันยิงไปโดน2ตัวใช่ไหมเรามาดูรอบนี้ว่ายิงครั้งแรกจะโดนกี่ตัว เฮ้ยโดน3เยอะกว่าเยอะกว่าเราเห็นความแตกต่างเลยนะ เมื่อกี้เราต้องสร้างกลุ่มให้มันได้สักระยะเลยนะฮะกว่าเขาจะสาบแบบ ทั้งฝูงนะรอบนี้แบบออกมาประมาณ 3-4 ตัวก็สาบทั้งฝูงแล้วดูดิ เพื่อนๆทุกคนเห็นความแตกต่างไหมนี่ โคตรแม่นโอ้โหเมื่อกี้ทั้งแมปเลยนะ โอ้โห ก็คือแบบเห็นความต่างชัดเจนเลยนะกับการที่เราใส่โดนแน่นอนกับไม่ใส่นะ โอ้โห โหทุกคนดูมันสาบเดี๋ยวขอแคปแป๊บนึงนะ <laughs> ตกใจ ตกใจจริงดูมันสาบโอ้โหไม่ได้เดินบอกเลยไม่ได้เดินนะ นี่ ก็คือเจม่วงที่มีโดนแน่นอนก็เหมือนกับ ทานอสที่มีถุงมือ infinity นะฮะ ก็คือแบบโคตรจะทรงพลังนะ ผมรู้แล้วทำไมแบบเขาถึงฮอตฮิตจังเลยช่วงนี้เนี่ยแบบโอ้โห ก็คือธาตุแสงออกมาใหม่ด้วยนะน้องบาวเนี่ยเขาก็เลยแบบหยิบธาตุมืดตัวเก่งๆในอดีตกลับมารันวงการนะฮะแบบสล็อตเจมม่วงแล้วก็อาจจะมูนเยลลี่นะเพราะว่าก็มี combo ตัดแร่เหมือนกันนะฮะก็เอามาลำนำแล้วก็ stun เปลี่ยนธาตุอะไรไปนะนี่แต่ดูมันสาบทุกคน บอกเลยไม่ได้เดินนะ โหน้องมันจะตึงเกินปุยมุย <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปสู้ใน PVP นะฮะต่อไปนะ นี่พอกดคูณ2ปุ๊บมันทะลักออกมาจากรูปปั้นเลยไม่นะ นี่แล้วเจมม่วงแล้วก็ตุยแล้วจะไม่ให้น้องโดนแกล้งนะแล้วก็จะออกก่อนนะฮะ นี่แบบแม่งโคตรสุดอะผมบอกเลย โอเค เดี๋ยว เราก็จะไปใน PVP กันนะฮะเพราะว่าแบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบโอ้อโดเมื่อกี้แบบไปสเลนหลักแบบมอนเตอร์มันก็โดนสถานะง่ายอะไรเงี้ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองใน PVP ให้ดูนะฮะว่าน้องเจมม่วงเขาจะตึงขนาดไหนนะ โอ้แบบจริงๆถ้าผมมีโคนี่นักพนันนี่ผมก็อยากเอาน้องมาใช้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าน้องไปสายไหวพริบใช่ไหมมันก็ต้องบางแล้วบางก็ต้องตายอะไรเงี้ยนะพอตายปุ๊บก็มี last attack อีกอะไรเงี้ยก็ stun ให้ได้แต่เจมม่วงไม่มีก็คือตุยแล้วคือไปหวันเลยนะ อันนี้เราก็ขอรีหาทีมที่เราจะสู้ก่อนนะฮะ คนนี้มีบากิแม็กบาวร็อกโอเคสู้ได้แหละ สู้ได้แหละนะ ถึงแม้ช่วงนี้ว่าและพันเขาจะถูกบลับกลับมาโหดพร้อมกับ combo ตัดแร่นะเราก็จะไม่หวั่นนะฮะ เอาจริงหวั่นแหละแต่ว่าอันนี้เขามีน้อยไง ถ้าแบบเจอทั้งทีมนี่เขาปล่อยมา2 wave แล้วก็แร่หนืดแล้วนะอันนั้นเราก็อย่าไปสู้นะฮะ โอเคเจมง่วงออกมาแล้วยังยืนอยู่ไหมยืนอยู่ยืนปั๊บอยู่ โอเคเบาล็อกลงมาตุยขึ้นหวันไปแล้วนะโอเคเล่นเรียกตัวใหม่ก็ได้นะ โอเคยิงไหมเจมม่วง สักดอกโอเคเขากดอมตะนะแล้วก็จะยิงลูกปั้นหินไม่เข้ากับเขานะฮะ แล้วเราจะมาคอยดูรูปปั้นหินนะ โฟกัสไปที่กลุ่มหลังของเขานะฮะ สืบโอเคไม่ติดเลย ฝั่งนู้นบาวล็อกแม็กน่าจะลง damage มาโดนเจม่วงผมตุยหมดยกฝูงเลยนะเอ้ยเหมือนผมเห็นตัวหนึ่งหรือเปล่า โอเคตาฝาดแหละ นี่เราก็ลงน้ำแข็งมาเลยนะเทคนิคการใช้ที่ผมก็คือเขาใช้อะไรมาเราก็จะใช้กลับนะฮะเพราะเขาจะใช้ก่อนนี่เห็นรูปปั้นแล้วแล้วเขาจะใช้ก่อนแล้วเราก็ใช้ทีหลังเราก็จะ หมดก่อนเอ้ยเขาจะหมดก่อนเรานะเราก็จะชิงความได้เปรียบจากตรงนั้นนะฮะในตาแรกเราก็ไม่ค่อยจะเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเจม่วงเราโดนบาวล็อกตัดเกิดนะ โอเคเราก็จะไปส่องใน ตาที่สองนะอันนี้เขาทีมเขาเท่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคตัวบินเยอะมากเลยนะฮะลีแถวนี้เฮ้ยเลกัง แล้วเราไปตบเลกังโชว์นะฮะ ตาแรกเราไม่ค่อยน้องเจมม่วงไม่ค่อยจะโชว์ฟอร์มเลยย่าแล้วก็จะมาดูในตาที่สองละกันแล้วแบบน้องเจมม่วงจะแบกหมุยนะ โอเค buff สองรอบไปมันจะโคตรเสียเวลาเลยนะ อย่าเขา buff แค่รอบเดียวอ่ะ โอเคยิงไปแล้ว เฮ้ยติดอยู่เดียว ติดอยู่เด้อ โอเคเดี๋ยวเราจะพัดกลับไหมพัดกลับละกันนะ เฮ้ยมันติดนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะรู้ว่าตรงนี้มันจะยกฝูงไหมนะ โอ้ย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 เอ้ย <laughs> เรามาโดนเจมม่วงเขาตัดเกินหรือเปล่าเนี่ย เราจะมารีวิวเจมม่วงเรากลายเป็นรีวิวเจมม่วงเขานะนี่มันก็ติดทั้งสองฝั่งนะก็แบบเท่าเทียมกันนะฮะ ฝั่งนู้นก็ติดฝั่งเราก็ติดนะเป็นการรีวิวเจมม่วงแบบ advance นะ โอเคแล้วก็ชนะได้แบบ easy นะ เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจนะเจมม่วงเขาเสกมาพึบหนึ่งทีมเราเป็นฝูงทีมเราเป็นหินยกฝูงเลยนะ เสียวๆอยู่เด้อคุณแพทริกนะเอาไปส่องเกียร์เขาก็หน่อยดีกว่านะ โอ้โห อันนี้คือได้มาจากเดือนนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเกียร์จันทาเนี่ย โหแล้วเขาก็ใส่เจมม่วงนะอันนี้ก็โดนแน่นอนนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่า เจมม่วงที่มีโดนแน่นอนก็เหมือนทานอสที่มีถุงมือนะฮะ อย่างเขาใส่เกียร์จันทายกเซตเลยนะ โอ้โหนาฬิกาเบนเทน แล้วดูเขามาใส่ตัวอะไร ทุกคนเขามาใส่เลกังโอ้โหโคตรจะเสียของเลยแล้วก็ขวานแล้วจะมีจันทาใส่เลกังทุกคนคิดเอาเกียร์เขาเหลือขนาดไหนเขาอาจจะไม่มีแท้งอื่นแล้วนะเฮ้ยเอเลนก็มีแต่มาใส่เลกังผมเครียดเลยนะ <laughs> นาฬิกาเบนเทนโคตรจะเสียของนะสุ่มก็ออกยาก แล้วเขามาใส่เลกังอีกสงสัยตัวลูกรักนะ โอเคแล้วก็ไปหาทีมที่สองแล้วกันเนี่ยตัวบินมันก็เยอะจังเลยนะลีแถวนี้นะฮะ โอเคอันนี้สู้ได้ไหม มูนเบสบอลนี่ก็อาจจะเป็นแคนดิเดตตัวธาตุมืดที่กำลังจะมาท้ายเรือนนี้ก็ได้นะเพราะว่าเขาออกมาว่ากังนะ สืบโอเคเขาแช่มาแล้วก็แช่กลับไปเด้อ นี่ผมก็จะทุกคนอาจจะเห็น step การปล่อยตัวของผมผมก็จะปล่อยอนูบิสออกมาเป็นเบือก่อนในตอนแรกนะแล้วเราก็จะไม่ปล่อยมันเลยนะฮะเพราะว่า เรามีเยอะแล้วนะเราก็จะไปปล่อยตัวอื่นที่มันไม่หนักแร่เท่ากับอนูบิสนะ โอ้โห กองหนังสือ ไอ้พวกเสกอะไรเงี้ยมันติดดีนะช่วงนี้ แบบพวก skill ป่วนอ่ะติดดีมากเลยคนก็เลยแบบขุดตัวป่วนเก่าๆโหดูเจมม่วงผมเสกทั้งฝูง อย่างตึง ทั้งฝูงเหมือนกันไอเอกสารนะ <laughs> กองเอกสารนี่แบบเขาก็เสกผมแม่นเหมือนกันนะ ก็คือแบบตัวป่วนๆใช่ไหมแบบในอดีตที่ มันเคยมี meta ตัวป่วนอยู่ใช่ในอดีตแล้วเขาก็โละทิ้งไปเพราะมันเป็นการเปลี่ยนผ่านของ meta damage อะไรอย่างนั้น แล้วตอนนี้ก็ขุดกลับมาใช้เพราะว่าเหมือนมันจะติดดีขึ้นอะไรอย่างนั้นพวกหนอนแสง blah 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 อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เอากลับมาเล่นเยอะนะ ใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถขุดกลับมาเล่นได้เพื่อแบบอาจจะ สร้างความสนุกสนานให้กับนี่คนนี้ก็เอาหนอนแสงมาเล่นนะ ให้กับทีมนะอะไรอย่างนั้น สู้ดีไหม สู้ก็ได้นะเราจะมาลองพลังหนอนแสงกันนะฮะ ผมเคยเจออยู่ทีมหนึ่งต้นลีกสัปดาห์ที่แล้วมั้งหนอนแสงว่าแบบใบโคตรโหดอะ แพ้เพราะหนอนแสงเลย เรามาดูกันว่าตานี้เราจะแพ้ไหมนะฮะเมื่อกี้เอเลนย่ำกระหม่อมไปเจมม่วงผมปิวเลยนะ ไม่นายเอเลนย่ำกระหม่อม โอเค บากินี่คนก็ขุดกลับมาเล่นเยอะนะเพราะว่า จะการโห เกมง่วงทำเกมจ๋าๆเลยน้อง นี่ หนอนทรงหนอนแสงอะไรโดนเจมม่วงผมแบบเสกเป็นหินหมดนะ นี่ไอ้บาวใหม่ก็ไม่รอดนะฮะ รอลูกโป่งฟองสบู่มันหมดก่อนนะแล้วมันก็จะตุยนะฮะอาฮิฮิฮิ เขาจะพัดเราหรือเปล่านะหรือว่าบอทจะยอมแพ้แบบง่ายๆ easy easy นะ โอ้โห โอเค เกมนี้ก็จบไปแบบง่ายๆ easy easy เลยนะ คือน้องบอทเขารู้ว่าสู้เราไม่ได้เขาก็จะไม่ดันทุลังนะ เขาส่งเกียร์หน่อยได้ไหม โอ้โห คือคนได้เกียร์รอบเดือนนี้ง่ายมากเลยหรือเปล่าหรือไม่เขาก็ไปสุดกันที่การันตีนะเนี่ยเขาไม่แบบ8 ดาว1 2 3 4 5 6เมื่อกี้ผมเห็น <laughs> ไม่ได้ถึง6นะน่าจะประมาณ4 6แหละ เพราะผมเห็นเอเลนใส่ขวานและสมีจันทาอันนี้เขาเอาโซนิกมาล่อป่ะนี่ ไม่สู้นะไม่สู้ดูทีมเขาแบบ9 ดาว max แบบแทบทั้งทีมเลยนะ น่ากลัวมาก เอลซี่ คืออันนี้ผมเคยสู้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้ง โอเคเขาก็ไม่ปั้นไอ้นี่ max สักทีนะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนที่ผมมาตีเขามันก็อยู่ล่างนี้นะหรือว่าเขาอาจจะไม่มีวัตถุดิบหรือเปล่า อาจจะใช่นะ นี่ step เราก็ปล่อยโนบิสไป3รอบก่อนนะเพราะว่าผมใส่เกียร์ปล่อยตัวไวนะฮะ แล้วก็ปล่อยแท้งไปรับ เท้าให้เรานะ <laughs> เอเลนย่ำกำหม่อมผมเคยเอาเกมม่วงทำเกมอีกแล้วน้อง นี่ผมว่าแล้วมันต้องเสกแม่นนะ ก็คือแบบ ทานอสนะทานอสของเกม LINE Rangers นะฮะ ก็คือทำเกมอย่างดีเลยนะแบบเขายืนเป็นหินเขาก็ skill อะไรใส่เราไม่ได้แล้วก็แบบชนะได้แบบชิวๆ easy easy นะ ฝั่งนู้นนี่แบบร้องไห้เลยนะฮะ โดนเจมม่วงขนาดนั้นนะ เขาก็มีดาวินซี่ด้วยนะ ถ้าดาวินซี่เขาก๊อปเจมม่วงที่มีถุงมือทานอสเราไปแล้วก็ยิงใส่ทีมเราเองนี่มันจะหามากเลยนะ เฮ้ยรอบนี้บอทเขาใจสู้แฮะ แบบโดนยัดหน้าบ้านจะแพ้แล้ว ก็สวนซะหน่อยอะไรอย่างนั้นนะ แต่ไอ้ลูกโป่งของบาวใหม่นี่มันก็ช่วยได้นิดเดียวนะไอ้ อมตะที่แท้จริงอะไรนั่นน่ะมันแบบพอหายปุ๊บก็ตุยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมก็อยากได้อยู่นะแต่ผมหมดกับมันไป300ใบแล้วเดือนนี้และแบบเศร้ามากเลยน้องไม่ออกนะ ผมก็ไม่เอามันแล้วนะถ้าแบบมันจะไม่มาหาผมนะ เนี่ยคนนี้ก็มีแหละไอเกียร์เดือนนี้อ่ะไอจันทาเนี่ย เขาดูออกง่ายจังเลยผมสุ่มไป 3,000 กว่าออก2ชิ้นเองแต่ก็ยังดีที่ได้ออกชิ้นที่ดีที่สุดนะก็คือขวานรัศมีจันทานะฮะ ก็ตอนนี้ยัดมายากลอยู่นะ อันนี้ผมย้ายมาเล่นในระบบ iOS เพราะว่าผมเติมในระบบนี้นะ เพราะว่าของ Android ขาดมากเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้ามารับรูบี้กันเองนะฮะ นี่แล้วก็จะได้กล่องเกียร์นะ ไอแพ็คอันนี้ใช่ไหมเลือกอุปกรณ์อันนี้ผมก็เลือกมาเป็น ช่องกลางของปีใหม่นะ เอามาจะได้เอามาลดแร่3จุดให้กับน้อนเรมของผมนะฮะตอนนี้ก็ใช้แร่อยู่ประมาณ200เองนะก็คือแบบสบายๆเลยนะ เมื่อก่อนใช้อยู่600เนี่ยแบบหนักแร่มากเลยแบบจะเรียกทีหนึ่งนี่ก็คิดแล้วคิดอีกนะฮะตอนนี้เป็น9ดาวแม็กแล้วก็แร่200อะไรอย่างงี้ก็ฟินๆมากใส่อัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนก็คือน้องเลมผมฟูมากเลยนะ แล้วก็แบกอย่างดีเลยฮะน้องเลมเนี่ย เอาล่ะท้ายที่สุดนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรโอเค นี่น้องเจมม่วงใส่โดนแน่นอนนะฮะก็สุดจริงๆนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ